ทำไม ที่สำนักสงฆ์วัดดงบ้านดงเห็ดเด้อครับเด้อ ผู้ใดเปิดมาพอคลิปนี้ ขอให้เจริญเจริญ อายุวัณโณสุขังพลัง ให้ร่างกายแข็งแรง ทำมาค้าขึ้น ถือรางวัลที่หนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ให้เป็นรางวัล ให้รวยรวย ให้รวยๆถูกหวย ปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนา ครับเด้อ ให้รวยๆ ใครมาเจอคลิปนี้ก็ให้เจริญเจริญ ดูให้จบเด้อ ฝาก องค์ปู่ปางสมาธิ บ้านดงเห็ดครับ อุทุมพรวิสัยศรีสะเกษ องค์ปู่ครับ มีพระกระแส สำราญ สดใสแข็งแรง พระวรกายแข็งแรง สวยงาม ปางสมาธิ รับชม เชิญท่านมารับชม พระองค์ท่าน สวยๆงามๆ เต็มไปด้วยศีลธรรม อิ่มบุญ บุญนั้นคุ้มครอง ปู่ย่า องค์ตายาย พระพุทธศาสนา เจริญเจริญ สวดมนต์ไหว้พระ ขอให้เจริญเจริญ สาธุ สาธุ ใครเข้ามาชม จงเจริญเจริญ ใครเปิดมาเจอแล้ว ขอให้มีความสุขความสมหวัง วัดบ้านดงเห็ด เจริญเจริญครับเด้อ วัดบ้านดงเห็ด อุทุมพรวิสัย คลิปนี้ก็จบคลิปนี้ ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ปัญญาอ้วน Channel ขอบคุณครับ